สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะมานำเสนอนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยดูแลสุขภาพดูแลร่างกายของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นนมผึ้งแบรนด์ Nature King นะคะ อันนี้เป็นใบโปรชัวนะคะ ของแท้นะคะมีแค่ สอง ขนาดเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดค่ะ กระปุกเล็กนะคะ สามารถทานได้ สี่ เดือนนะคะ และกระปุกนี้นะคะ เป็นกระปุก สามร้อยหกสิบห้า เม็ดนะคะ ทานได้ หนึ่ง ปีนะคะ บอกเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์ของเรานะคะ ของโรคเรานะคะ เต็มไปด้วยเชื้อโรคเชื้อไวรัสนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรานะคะไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะคะ ว่าเชื้อโรคนะคะ มันอยู่ตรงไหน เพราะเรามองไม่เห็นค่ะ มันจะอยู่ในอากาศหรือเปล่า หรือมันจะอยู่บนเงินหรือธนบัตรหรือ วัสดุอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือแม้แต่ตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะก็คือเสริมภูมิให้กับร่างกายของเรานะคะ ทำให้ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงนะคะ พักผ่อนที่เพียงพอนะคะ และบอกเลยค่ะว่ามันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ เรานะคะหันมาดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนเลยนะคะ หาอาหารเสริมนะคะ ทานเพื่อที่จะเสริมเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ บอกเลยค่ะว่านมผึ้งเนเจอร์คิงนะคะ เป็นตัวเลือกนะคะ ที่ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยเสริมภูมินะคะ คุ้มกันนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ และบอกเลยค่ะว่าถ้าเรานอนหลับเต็มอิ่มนะคะ ยังไงร่างกายของเรานะคะ ก็แข็งแรงสดชื่นนะคะ เพราะเชื่อว่ามีหลายๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะอายุน้อย อายุกลางคน อายุ เอ่อวัยทองนะคะ หรือผู้สูงวัยนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับนอนไม่หลับเยอะมากเลยนะคะ และปัญหานี้แหละค่ะ ที่เป็นตัวก่อนะคะ ให้ร่างกายของเรานะคะ เกิดสภาวะที่มันอ่อนแอนะคะเอ่อพอเรานอนไม่หลับนะคะ นอนไม่เต็มอิ่มนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าร่างกายของเรานะคะ มันไม่สดชื่นค่ะ มันไม่กระปี้กระเป๋านะคะ สมองนะคะ ไม่แล่นตื้ออึงมึนงงค่ะ จริงหรือไม่จริงคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นมผึ้งนะคะ มีสารอาหารและสรรพคุณนะคะ ที่ร่างกายของเรานะคะ ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุนะคะ หรือวิตามินต่างๆนะคะ ที่อยู่ในนมผึ้งนะคะ ก็ช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะคะ อย่างน้อยนะคะ คนที่ทานนมผึ้งนะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยนะคะว่าช่วยทำให้หลับดีหลับลึกหลับง่ายขึ้นนะคะ ตื่นมาไม่อึนไม่มึนหัว รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ และบอกเลยค่ะว่าราคานะคะ มันไม่ได้แพงเลยค่ะ เทียบเท่าแล้วนะคะ ตกแค่เม็ดละสี่บาท ซึ่งมันถูกกว่าขนม ขนมแบบว่าที่ไร้ประโยชน์อีกนะคะ ถุงละห้าบาทนะคะ ถูกกว่า เอ่อ เครื่องดื่มนะคะ ที่ไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะคะ แต่เราซื้อดื่มกันได้ทุกวันนะคะ โดยที่ไม่รู้สึกว่ามัน มันแพงหรือมันไม่มีประโยชน์เลย แต่อันเนี้ยบอกเลยค่ะว่ามีประโยชน์คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้รับนะคะ มันคุ้มค่ามาก นี่นะคะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะอยากดูแลตัวเองนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ สามารถทัก inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่านมผึ้งเนเจอร์คิงนะคะ เป็นแบรนด์นมผึ้งเจ้าแรกนะคะ มีขายมานานแล้วนะคะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ผ่านมาตรฐานอยสคบนะคะ มีฮาลาลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนมุสลิมนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ และที่สำคัญคือมันดี มันคุ้มค่าเกินกว่าราคาที่เราจ่ายไป